วันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญดังนี้ ในเวลา 9 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นประธานสอบสัมภาษณ์คัดเลือกลูกจ้างชั่วคราว ปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งผู้ช่วยนักทรัพยากรบุคคล โดยมีนางภัทรนันท์ไหลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ผอ.กลุ่มบุคคล และบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรสาคร ในเวลา 13 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดการประชุมพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ณ ห้องประชุมพิพัฒน์สาครธรรมชั้น 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โดยมีนางภัทรนันท์ไหลงาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร บุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ ในเวลา 16 นาฬิกา ดร.หฤทัย บุญประดับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตรวจเยี่ยมการรับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการ เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กรณีที่มีความจำเป็นหรือเหตุพิเศษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพ.ศ. 2566 ณ ห้องประชุมเสมาสาครชั้น 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร และทั้งหมดนี้คือ SAKHON NEWS ข่าวเด่นประจำวันจากสพป.สมุทรสาคร